คุ้มกันหลังฉีดวัคซีนครบหนึ่งเดือนแล้วนะ โดยแต่ละเคสมันจะไม่เหมือนกันนะ เคสแรกก็คือเป็นเคสที่แสดงถึงการฉีดวัคซีนซิโนแวคจำนวนสองเข็มแล้วเว้นไว้หนึ่งเดือน แล้วก็มาตรวจวัดค่าภูมิ ซึ่งได้หน้าตาแบบนี้ จำนวนประชากรจุดๆเนี่ยนับวงกลมสีฟ้าเนี่ยเท่ากับสองร้อยเจ็ดสิบสองหน่วย ก็คือจำนวนเม็ดเนี่ยสองร้อยเจ็ดสิบสองเม็ดกระจายแบบนี้ แปลว่า เออ มันก็กระจุกตัวอยู่ช่วงประมาณร้อย แล้วก็บวกลบ แล้วก็มีต่ำๆก็มีนะแบบสิบ อย่างเงี้ยก็มี อ่ะ สิบ อ่า ไม่ถึงยี่สิบ อ่ะ ยี่สิบ อย่างงี้ก็มี อ่ะ แล้วก็นอกนั้นก็จะเป็นกรณีอื่นๆนะ กรณีที่สองคือฉีดชิโนแวคเข็มหนึ่ง แล้วก็เข็มที่สองจะเป็นแอสตราเซเนกา ก็ จำนวนมันไม่เยอะนะ จำนวนประมาณสามสิบข้อมูล ก็เห็นได้ว่า เออ มันก็ ดีกว่าชิโนแวคแหละ ถ้าคุณจะมีโอกาสที่จะไปฝั่งโซนสูงครึ่งๆอ่ะ หรือจริงๆมันจะเหมือนชิโนแวค โอกาสก็ครึ่งๆเหมือนกัน ที่จะเหมือน แต่มันก็คือเหมือนทางฝั่งทรงสูง ฝั่ง ฝั่งมากของชิโนแวคนะ ฝั่งน้อยนี่ไม่ ไม่ ไม่มีโอกาสไปแตะมันเลย นะ น้อยมาก เนี่ย คุณไม่มีโอกาสน้อยกว่าร้อยอ่ะ ถ้า ถ้าดูแบบจากข้อมูลแค่สามสิบหกอันนะ ก็ไม่เลว เพราะฉะนั้นคนที่จะไปฉีดตอนนี้ แล้วมันเป็นซิโนแวค ก็ ก็ฉีดไป ฉีดไปเลย แต่ว่าเขาอาจจะบังคับเป็นสองเข็มเนาะ แล้วก็ สุดท้ายคุณอาจจะเลือกเพิ่มได้ว่า เออ จะไปฉีดตัวไหน แต่ตอนนี้สำหรับกลุ่มที่เขาฉีดซิโนแวคสองอันไปแล้ว สองเข็มไปแล้วนะ มันก็เป็นเคส ที่สี่อันนี้ อ่ะ นี่เรามาดูเคสสามเหมือนเคสสามจะเป็น AstraZeneca fully vaccinated มีข้อมูล แปดสิบแปด ข้อมูล แล้วก็ เอ่อ ถ้าดูแบบนี้ มันก็ดี โดย โดยรวมคือมันเฉลี่ยดีกว่า ดีกว่า ชิโนแวคสองเข็มเนาะ อันนี้ก็คือ แอสตราสองเข็ม แต่ แอสตราสองเข็มเนี่ย มันแย่อย่างตรงที่ว่า เออ มันนานนะ กว่าจะได้เข็มสองนะ สามเดือน สี่เดือน ก็ขนาดรอ สามสี่ เดือนนะ ประมาณโอกาส เอ่อ ครึ่งหนึ่งเนี่ย มันจะเท่ากับพวกประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของระดับท็อปของชิโนแวคสองเข็มอะ ก็โอกาสเป็นแบบเนี้ย แต่ว่าก็ ก็มีโอกาส ที่ เรียกว่า อ่า เกินสัก เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะ ที่จะได้ภูมิเกินพัน นะ อยู่ช่วงใกล้ๆพันเนี่ย เก้าร้อยกว่าพัน อะไรเงี้ย ก็ไม่เลวร้ายแต่มันนานนะ รอสามเดือน อันนี้เราไม่พูดถึงเรื่องการป้องกัน ติดติดอะไร เราดูแค่ค่าภูมิอย่างเดียวเลยนะ บนสายพงสายพันธุ์ไม่ได้ดูนะ ดูเลขบนหน่วยไอ้เนี่ย ยูนิตต่อ เอ็ม แอล เนี่ย อย่างเดียวนะ กลับมาประเด็นนี้ดีกว่า ถ้าเกิดว่าได้ฉีดซีโนแวคไปแล้ว สองเข็ม เข็มที่สาม ณ วันนี้เลยมันยังไม่มี mRNA อะไรนะ ก็มีให้เลือกว่าไม่มีให้เลือก รัฐจัดให้มากอะ คุณเลือกเองไม่ได้อะ ว่าคุณจะฉีดเข็มสาม เพราะเข็มนี้มันไม่พออยู่แล้วไง เพราะฉะนั้นถ้าเป็นกลุ่มบุคลากรทางการแพทย์ตอนนี้เขาอาจจะ เอาแอสตรายัดเข้าร่างให้ ซึ่ง ดูข้อมูลจากสองเม็ดนี้นะ จริงๆเป็นข้อมูลที่ไม่ ไม่มากนะ น้อย น้อยด้วยซ้ำ จริงๆมันควรจะมีสักสามสิบเม็ด ให้เห็นหน่อย แต่สองเม็ดก็ ก็ ก็พอเราได้ เดี๋ยวก็รออีกสักไม่นานน่ะ ก็น่าจะมีข้อมูลเยอะขึ้น แต่ถ้าดูจากสองเม็ดนี้แล้วนะ มันก็จะบอกได้ว่า เออ จาก การที่มีภูมิไม่เคยถึงพันเลยเนี่ย มีข้อมูลเดียวจากสองร้อยกว่าเนี่ย แตะ แตะเก้าร้อยเนี่ย ไม่ถึงพันเนี่ย พอมาฉีด booster เป็นแอสตราเนี่ย มันทะลุไปเลย พันสอง พันเจ็ด อะไรเงี้ย เอ้ย ไม่ใช่พันเจ็ดด้วยเนี่ย อันนี้มันกี่พันไม่รู้อะ เยอะอะ อันนี้เลขหมื่นมา หมื่น เกือบหมื่นอะ เจ็ดแปดพันมั้ง มองเลขไม่เห็น เนี่ย ก็ แปลว่า เออ ถ้าไม่มีทางเลือกอะไร ก็ตอนนี้มันเว้นมาฉีดชิโนแวคมาแล้วสามเดือน ก็ไปฉีดแอสตรา ถ้าเขารัดยัดให้ก็ ก็รับเลย นะ ทำให้ มันสูง สูงกว่า สูงกว่าชิโนแวคอย่างเดียว แล้วก็จริงๆมันก็จะเสมือน เสมือนฉีดแอสตราสองเข็มอะนะ เพราะดูจากลักษณะแล้วเนี่ย ถ้ามีจุดตรงนี้มากขึ้น มันอาจจะออกมาเป็นรูปนี้ก็ได้ หรือมันอาจจะออกมาเป็นรูปนี้ก็ได้ ถูกไหม นี่มันใกล้นะ เนี่ย เปิด จุดเนี่ย เรา เรามองไม่เห็นว่ากลุ่มของข้อมูลเป็นไง มันเปิดเผยมาทีละเม็ดไง มันอาจจะเป็นเม็ดนี้ แล้วก็เม็ดนี้ หรือมันอาจจะเป็นเม็ดนี้ แล้วก็เม็ดนี้ อย่างเงี้ยนะ เพราะฉะนั้นหน้าตามันอาจจะออกมาคล้ายๆกับสองเคสนี้ก็ได้ ซึ่ง ซึ่งแปลว่าก็ฉีดไปดีกว่า เพราะคำว่าดีกว่าคืออะไร เพราะมัน มันดีกว่าชิโนแวคสองเข็มไง ถ้าเทียบกับตัวกรณีที่ ภูมิมันดูไม่เยอะนะ ทีนี้ลองมาดูเทียบไอชิโนแวคของสองเข็มกับไอ natural infection เนี่ย ว่าเอ๊ะมันก็ จริงๆถ้ามองชิโนแวคสองเข็มกับการติดเชื้อโดยธรรมชาติก็ไม่ได้เลวร้ายอะไรนะ แปลว่ามัน มันมีภูมิแน่นอน เหมือนเสมือนว่ามันเสมือนว่าติดเชื้อมาแล้วอะ ก็ ก็แปลว่ากันตายเลย เพราะว่ายังไม่เคยได้ยินข่าวนะว่าคนที่ติดเชื้อ รอบสองแล้วก็ตายหรืออะไรเงี้ย แล้วก็ ดีดีกว่าไม่ฉีดเลยนะ เพราะว่า ไม่ฉีดเลย ไม่ฉีดเลยไม่มีอยู่แล้ว บนกระดานนี้ก็ไม่มี เพราะมันจะเป็น cut off ไม่ไม่เห็นตัวเลขนะ แล้วเราไม่ได้มาอยู่ในนี้มันก็เป็นศูนย์นะ แต่กรณีที่ natural infected เนี่ย มีข้อมูลสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมเม็ดๆอะไรกองอยู่ข้างล่างเนี่ย มันตรวจวัดภูมิไม่ขึ้นหรือเปล่า ก็ก็มีมา อันนี้ไม่เข้าใจเหมือนกันนะมันแต่แต่ดูอาการแล้ว natural infected ขนาด มันมีตัวเลขเนี่ยอย่างเงี้ยมีหนึ่งมีสองแบบเนี้ย มันเหมือนแทบไม่มีนะ มันเกิดขึ้นได้นะ แปลว่า ไอ้คนพวกนี้ มันยังไงเนี่ย แต่อย่างว่านะ พอติดเชื้อซ้ำเนี่ย ยังไม่เคยได้ยินข่าวจนปัจจุบันเนี่ย ว่าหนึ่งมีการติดเชื้อซ้ำนะ สอง ติดเชื้อซ้ำแล้วโคม่าตายก็ยังไม่มีข่าวนะ ถ้าถ้ามีเนี่ย พวกนักข่าวต้องมาเล่นอยู่แล้วล่ะ เอามา กระพือข่าวให้ได้ยินแน่ๆว่าแบบเอ้ยคุณเป็นแล้วคุณเป็นอีกแล้วก็ตายอย่างเงี้ย นะ ตอนนี้ยังไม่มี แปลว่ากลับทางกันแปลว่าต่อให้กราฟไอ้ลักษณะการกระจายข้อมูลแบบชิโนแวคเนี่ยก็แปลว่าก็ก็กันกันตายอะนะไอ้กันโคม่าหรือเปล่าไม่รู้เพราะว่านักข่าวคงไม่เล่นหรอกแค่โคม่าเนี่ยเอาแบบตายเลยดีกว่า <laughs> มันจะได้แบบเป็นข่าวได้ดีอะแบบเป็นกระแสได้ดีเนาะ เพราะว่าถ้าตีว่าอาการนี้คือการตายอะนะ แต่ก็บอกยากนะครับ คนคนฉีดแล้วก็มีอาการนู่นนี่มีความเสี่ยงอะไรไอ้มันก็มีอยู่แล้วบนประชากรล้านคนอะไรเงี้ยก็ต้องรับสภาพมันเพราะว่ามันเป็นการเอาเชื้อเข้าร่าง อ่ะงั้นซูมเอานะ โดยสรุปก็คือว่าเดี๋ยวรอดู เมื่อคนฉีดชิโนแวคหนึ่ง สองแล้วตามด้วยเอสกาแอสตราเซเนกาเข็มสาม ให้เดาตอนนี้ best guess เลย หน้าตากลุ่มกราฟน่าจะเป็นแบบนี้ หรือไม่ก็แบบนี้ใกล้เคียงเอามา mix กันก็ได้ นะ